别说爱上我是一个错
คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวลือล่าสุดกันเลยนะคะ คือทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าฟังแบบเสียงแอดแล้วเสียงแอดแบบทำไมมันไม่ปกติอ่ะ คือแบบแอดเห็นคลิปตอนแรกอ่ะ คือแอดกรี๊ดลั่นบ้านมากนะคะ คือเราเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นคลิปไปแล้วนะคะ ซึ่งข่าวลือที่พูดมาก็คือพี่อะไปนั่งเฝ้าแฟนเด็กทำงานนะคะ อ่า ซึ่งถ้าคนนอกด้อมมองมาเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าอะไรอะรู้ได้ยังไงอะว่าเป็นพี่ก็เห็นแค่ข้างหลังหรือปะแต่ถ้าเป็นคนในด้อมเนี่ยก็จะมองว่าฉันเห็นเงาฉันก็จำได้แล้ว เธอไม่ต้องมาเถียงฉัน แล้วเราอยากจะพูดเหลือเกินว่าข่าวลือของเขาสองคนนะคะ มักจะมีหลักฐานเสมออย่างเช่นคลิปเอยรูปเอยนะคะ ข่าวลือที่มันไม่ใช่แค่ข่าวลืออะ
如何能抓住他的心
แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องคลิปสัมภาษณ์กันบ้างนะคะ ทีมงานก็สัมภาษณ์ทั้งคู่นะคะ ว่าแบบตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าคือเขาก็พูดถึงเรื่องกฎของตระกูลหลานนะคะ แล้วพี่ก็พูดขึ้นมาค่ะว่า คือมีอะไรบ้างล่ะที่ตระกูลหลานของนายยังไม่ห้ามนะคะ พี่ก็ถามน้องนะคะ แล้วน้องเนี่ยก็แบบวางไมค์เลยนะคะ วางไมค์ลงแล้วก็พูดว่าก็ไม่ห้ามพี่ไง แล้วพี่ก็คือแบบทำหน้าอึ้งแล้วก็เขินกับคำตอบน้องมากเลยนะคะ
也能感受
เราก็จะมาพูดถึงคลิปต่อมานะคะ คือพี่สอนน้องทำท่าวิดพื้นในน้ำนะคะ ทุกคน คือด้วยความที่ทั้งคู่อ่ะใส่ชุดขาวนะคะ คือคลิปนี้อะค่ะมันเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำตอนที่ลงไปในสระเหมันนะคะ คือสอนกันท่าไหนไม่รู้นะ จากวิดพื้นนะคะ แล้วน้องก็ทำท่าแบบคล้ายๆท่าสะพานโค้งนะคะ แล้วพี่ก็แบบหันไปเจอแบบน้องกำลังทำท่านั้นพอดี แล้วพี่ก็หลุดขำนะคะ คือด้วยความที่ชุดมันเป็นชุดขาวทั้งคู่ใช่ไหมคะ แล้วน้องทำท่าแบบนั้นอะทุกคนคิดดูว่าพี่จะหันไปเจออะไรนะพี่ถึงได้หลุดขำขนาดนั้นนะ